ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแจกเน็ตฟรีนะครับของ เครือข่าย ทรูมูฟนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ดอกจันนะครับ 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวที่ 2 นะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 5 จิก ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 ดอกจัน 878 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 10 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 90 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 จิก ใช้งานได้ 1 วันนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟนะครับ ทั้งหมด 5 ตัวที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีบางตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปดูวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ